อุ้ย หญ้านี่พอดีงามเลย ผัวกูก็จักสิมาเกี่ยวยามใดได๋นี่ จักหน่อยก็เป็นแนวได๋นี่ เต็มนาเลยได๋แนวนี่แหม อุ้ย เฒ่าอันนั้นก็จักเฮ็ดอีหยังอยู่ จะแม่นลาวซ่าได้ติ้งคิงนั่นก้อยก้อยอยู่ กูละนายเว้ย
มายืนจ่มอีหยังอยู่กลางหนทางนี่
นี่กูว่าหญ้านี่พอดีงาม พ่อมึงก็บ่มาเกี่ยวแหม แล้วสิได้หน่อได้แนว กูว่าจั่งซั้น
โอ้ย ลาวอาจสิเกี่ยวอยู่ทางพุ้นอยู่ก็ได้มั้ง
เออ
เออ ลาวก็เลยบ่ทันมีเวลามาเกี่ยวอยู่นี่ เจ้าก็มายืนจ่มให้ลาวอยู่นี่ ลาวบ่ได้ยินเด้ยาย
ก็จั่งว่ากูว่าไปจ่มใกล้บ่ได้แล้ว กูสิบ่มีหม่องหมู่
โอ้ย ก็นั่นติ โอ้ย ซุมื้อนี่ยาย ข้อยเห็นอันคนมาซื้องัวซื้อควายหลายหลาย แล่นตำกันอยู่ยังวะ
บ่นาง อุ้ย บ่แม่นควายมันมีราคาแล้วบ่
ข้อยก็บ่ฮู้ ข้อยก็สงสัยคือกันว่ามันมีราคาหรือจั่งใด เขาคือมาซื้อแซวอะแท้
แสดงว่ามันหมดคือกูว่าล่ะเนาะ
สิแม่น
เพราะว่าคนนั่นขายไปเบิดเลยเด้ หว่างแล้งหว่างหั้นนั่น
โอ้ย เขาขี้คร้าน
เขาขายตัวละ 5 บาท 10 บาทแม่นาง หว่างแล้งนั่น
คือถูกแท้
มีแต่อยู่คอกกูนี่ล่ะ กูบ่ได้ขายนำเขา
เอาไว้เฮ็ดหยังล่ะ
เอ้า คือบ่ขาย กูก็ว่ามันถูก เอาเหลือกูเลยบ่ได้ขาย
โอ๊ย บ่ขายก็เอาไว้ถ้าเบิ่งนั่นล่ะ ลูกหลานสิได้เห็น
เออ บัดนี้เดี๋ยวมึงว่าเขามาซื้อหลายๆ นั่น ให้มึงพิจารณามึงแหน่เด้อ คันมึงออกมาไฮ่มานา งัวควายมึงนั่นแหม อย่าให้เขาไปอันว่าให้เบิ่งปากมันแหน่ แข้วมันหลุดจักเล่ม อย่าให้เขาไปเบิ่งใด เออ
เขาสิมาเบิ่งเฮ็ดหยังกันล่ะแข้วมัน
อุ้ย เขาก็เบิ่ง ก็ยังว่าเขาเบิ่ง เขามีอีหยังของเขาน่ะ พวกซื้องัวซื้อควายนะ ในเมื่อเขาซื้อควายเฮาบ่ได้จั่งซี้นะ เออ
โอ้ ให้ข้อยซ่อมเบิ่ง
เออ ให้เฮาซ่อมเบิ่ง ถ้าเห็นจั่งซั้นก็ให้ไป อย่าให้เขาเบิ่งปากงัวปากควายเฮา อย่าให้เขาไปจับโตงัวโตควายใด เออ เฮาระวังจั่งซี้ใด เฮาเลี้ยงควาย เฮาก็ย้านเขาคิดบ่ดีเนาะ เพราะว่ามันมีอันแบบนี้มาแต่โบราณ
บ่
มันซื้อของเฮาบ่ได้ มันก็เฮ็ดไปแนวใหม่ก็ได้จั่งซี้นะ
โอ้ย เฮ็ดตัวถีบที่คนซะนะ
เขาก็ว่าบ่ได้ด้วยเล่ห์ มันก็เอาด้วยกล
ปานนั้นบ่แม่
เฮ้ย พวกอันนี้มันไว้ใจบ่ได้ตัวนาง
ก็ซั่นข้อยสิบ่เว้านำมันอีกแล้ว
บ่แม่น ให้เบิ่งให้สังเกต อย่าให้มันไปใกล้โตงัวโตควายเฮา คันเฮาบ่ได้ขายให้มันนั่น
เออ คันมันถามข้อยสิว่าบ่มี
คันมันมาซื้อมันก็อยากได้ของเฮาจั่งซี้นะ
โอ้ มันอันนั้น แนมเบิ่งมันอยากได้เลย คือว่าคันมันงามถูกใจ คันบ่ได้มันสิเฮ็ดแนวใหม่
เออ ก็นั่นล่ะ อันนี้เฮาก็เว้าให้ตั้งแต่โตฟังแหม เฮาเว้าให้โตฟัง เฮาบ่ได้ปักปำดอก ความเพิ่นพ่อแม่ตั้งแต่เก่าน่ะ เพิ่นให้ระวังไว้จั่งซี้ตัวนาง
ข้อยก็กำลังเคยได้ยินเจ้าเว้านี่ล่ะ เป็นครั้งแรก อีหลี
ก็อีหลี เพิ่นสิให้ระวัง คันเห็นพ่อค้ามา คันเฮาว่าสิขายแล้ว คือเว้าบ่ได้ราคากันนี่ เฮาก็คิดได้
โอ้
มันบ่แม่นของดีได้นาง
ซั่นข้อยสิระวังเด้อคัน
เออ ระวังซอยกันนาง
เดี๋ยวข้อยสิไปบอกอันยายอันนั้นก่อนที่ลาวเลี้ยงงัวหลายๆ เลี้ยงควายหลายๆ นั่นเด้อยาย
พ่อค้าแล่นตัวเดียวนี่